สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นการบรรยายใน หน่วยที่สอง การคิดเชิงวิเคราะห์นะครับ ในเรื่องของ เออการระบุปัญหานะครับ การระบุปัญหาเนี่ยเป็นการตั้งโจทย์ปัญหาซึ่งเป็นสาเหตุที่แท้จริงเพื่อทำการแก้ปัญหานะครับ เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยคือเราต้องหารากของปัญหาที่แท้จริงก่อน ไม่เช่นนั้นเนี่ยคือเราแก้ปัญหาไปแล้วคือก็จะมีปัญหา ที่ตามมาอยู่เรื่อยๆ คือแก้กันไม่จบไม่สิ้น เพราะนั้นคือการแก้ปัญหาเนี่ยคือต้องสามารถระบุรากของปัญหาให้ได้เพื่อ เป็นการแก้ปัญหาแบบถอนรากถอนโคนนะครับ การระบุปัญหาเนี่ยประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ซึ่งก็มีได้แก่ สาม ขั้นตอนดังนี้ก็คือการระบุเป้าประสงค์นะครับ การหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องและการนิยามปัญหา เรามาดูในการขั้นตอนแรกก็คือการระบุเป้าประสงค์นะครับ การระบุเป้าประสงค์เป็นการหาหัวข้อในการปรับปรุงพัฒนาหรือแก้ไขนะครับ สำหรับวิธีการหาหัวข้อเพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาหรือแก้ปัญหาเนี่ย มีการนำเสนอโดย พรในปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับว่า วิธีการที่จะหาหัวข้อเพื่อปรับปรุงหรือพัฒนาเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งพาวเนี่ยก็เสนอมา สี่ วิธีดังนี้นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบประสบการณ์ปัจจุบันกับประสบการณ์ในอดีต การเปรียบเทียบผลการดำเนินงานปัจจุบันกับเป้าหมายหรือแผน การเปรียบเทียบสมรรถนะกับผลลัพธ์ที่ต้องการ แล้วก็สุดท้ายคือการเปรียบเทียบสมรรถนะหน่วยงานของตนกับหน่วยงานของคนอื่นนะครับ ซึ่งพอลเนี่ยได้สำรวจมาแล้วนะเราพบว่าวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สามเนี่ยเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุด นั่นก็คือการเปรียบเทียบประสบการณ์ปัจจุบันกับประสบการณ์ในอดีตนะครับ ก็คือเรามีข้อมูลในอดีตมาเนี่ยแล้วเราก็จะทำการเปรียบเทียบ กับปัจจุบันว่าเราจะทำให้ดีกว่าในอดีตได้อย่างไรนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบสมรรถนะกับผลลัพธ์ที่ต้องการ ก็คือว่าเรามีการตั้งเป้าไว้ก่อนว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากได้เป้าประสงค์เนี่ยเท่านี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ เพราะนั้นคือจะมีการที่ต้องทำให้ไปถึงเป้าในอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการระบุเป้าประสงค์ ซึ่งเป็นหัวข้อแรกในการระบุ นะครับปัญหานะครับ อีกวิธีหนึ่งในการระบุเป้าประสงค์เนี่ยก็คือสามารถใช้เครื่องมืออันตัวหนึ่งก็คือ SWOT นะครับ แต่ว่าเป็นการประยุกต์ใช้ตัว SWOT มา SWOT เนี่ย <coughs> มันย่อมาจากนะครับสี่ตัวก็คือ S ก็คือจุดแข็งนะครับ strength W คือ weakness นะครับก็คือจุดอ่อน ส่วน O ก็คือ opportunity หรือโอกาสนะครับ และก็ T ตัวสุดท้ายคือ threat นั่นคือภัยคุกคามนะครับ ซึ่งทั้ง สี่ ตัวเนี่ยสามารถที่จะมา ปรับปรุง ใช้ใช้ในการหาเป้าประสงค์ได้ โดยการที่เอาในแต่ละตัวมาผสมกันอย่างตารางที่เห็นนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เเราจะมีการระบุจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและก็ภัยคุกคามนะครับ อย่างเช่นในในตารางตัวอย่างเนี่ยยังมีจุดแข็งเช่น ตัวจุดแข็งที่หนึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ค้ามีสถานที่จำหน่ายนะครับ จุดแข็งตัวที่สองบริษัทมีชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่ดีเป็นต้นในทำนองนี้ ซึ่งเราได้ทำการ วิเคราะห์แล้วก็ ระบุเอาไว้ทุกทุกตัวนะครับ เสร็จแล้วให้เอา ของแต่ละตัวมามาผสมกันก็คืออย่างเช่นตัว อันแรกนะครับคือ S กับ O นะครับจุดแข็งกับโอกาส เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าจุดแข็งกับโอกาสเนี่ยพอผสมกันแล้วมันสามารถที่จะเป็นหัวข้ออะไรได้บ้าง ในตัวอย่างนี้นะครับเราเอา โอกาสข้อที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับจุดแข็งข้อที่หนึ่งและข้อที่สองก็จะได้เป็นว่าทำอย่างไรที่จะชนะสัญญาผลิตของเล่นโดยใช้สถานที่จัดจำหน่ายและชื่อเสียงของบริษัท อ่าอันนี้เป็นต้น หรือว่า เราเอาจุดอ่อนนะครับมาผสมกับภัยคุกคามนะครับก็จะได้เป็นยกตัวอย่างก็คือตัวจุด ตัวจุดอ่อนตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวภัยคุกคามตัวที่หนึ่งนะครับก็คือทำอย่างไรที่จะลดต้นทุนเพื่อสามารถแข่งขันกับคู่แข่งจากต่างชาติได้นี่เป็นต้นนะครับนี่ก็คือวิธีการหาตัวเป้าประสงค์ที่จะเป็นหัวข้อออกมาแก้ปัญหาต่อไปนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปคือการหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องและการนิยามปัญหานะครับ <coughs> การหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องและการนิยามปัญหาเป็นการทำความเข้าใจกับ เป้าประสงค์เพื่อนิยามปัญหาให้ชัดเจนขึ้นนะครับซึ่งต้องรวมเอาสถานการณ์ของหน่วยงานและก็ความสามารถในการแก้ปัญหาของหน่วยงานเนี่ยเข้ามาพิจารณาด้วยนะครับ สำหรับเครื่องมือหรือ ที่ใช้ในการหาปัจจัยที่เกี่ยวข้องและก็นิยามปัญหาเนี่ยก็ วิธีแรกนะครับก็เป็นวิธี ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับก็คือ what where when who why แล้วก็ how นั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างนี้นะครับ เป้าประสงค์อันแรกก็คือตัวอย่างก็คือต้องการเพิ่มขวัญกำลังใจพนักงานนะครับ เราก็มาดู what นะครับขวัญกำลังใจต่ำเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับก็คือเกิดจากการ แรงขาดแรงจูงใจการทำงานที่ดี where ปัญหาเกิดที่ไหนครับทุกสาขาในเขตเมือง when ปัญหาเกิดขึ้นเวลาใดทุกสุดสัปดาห์นะครับ who ใครเกี่ยวข้องกับปัญหานี้ นะครับพนักงานให้บริการที่ร้านแล้วก็ why ทำไมต้องเพิ่มขวัญกำลังใจพนักงานที่ขาดแรงจูงใจก็ส่งผลกระทบต่อยอดขายนะครับแล้วก็ how แล้วทำอย่างไรเพราะนั้นคือเราจะมานิยามปัญหาจาก สิ่งที่เราได้วิเคราะห์ออกมาครับก็เป็นการว่าตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของพนักงานให้บริการในร้าน ของสาขาในเขตเมืองช่วงสุดสัปดาห์เป็นต้นนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการทบทวนนิยามปัญหานะครับเป็นการปลดล็อกมุมมองใหม่ๆซึ่งนำไปสู่การแก้ปัญหาที่อย่างสร้างสรรค์นะครับซึ่งก็มีอยู่ได้หลายวิธีก็มี วิธีขั้นบันไดนะครับ laddering วิธีการปรับเป้าหมาย แล้วก็วิธีการนำมาทำก้าวหน้านะครับยกตัวอย่างนะครับ วิธีการแบบขั้นบันไดเนี่ยก็คือจะเป็นการที่จะยกระดับหรือว่าลดระดับลงนะครับ ซึ่งจะมีแบ่งเป็น สาม ระดับ คือระดับสูงระดับกลางและระดับต่ำนะครับ ระดับสูงเป็นเรื่องของกลยุทธ์แนวคิด ระดับกลางเป็นเรื่องปฏิบัติการหรือการบริหาร แล้วก็ระดับต่ำเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นและอย่างง่ายอย่างเร็ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าอย่างนี้คือสมรักเนี่ยทำอย่างไรถึงจะหาของบางอย่างได้ในทันทีนะครับ ถ้าเป็นระดับกลางก็คือว่าทำอย่างไรที่จะตัดจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระดับต่ำก็คือว่าแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยก็คือทำอย่างไรถึงจะแยกของบางอย่างออกจากสิ่งอื่นให้เห็นได้โดยทันที แต่ถ้าเป็นระดับสูงก็คือจะเป็นทำอย่างไรถึงจะพัฒนาให้สมรักมีนิสัยให้จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ เป็นต้นนะครับ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการทบทวนนิยามปัญหาโดยใช้วิธีนะการนำนำมาทำก้าวหน้านะครับ ก็คือ เป็นการถามคำถามหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วก็คือเอาคำตอบของแต่ละรอบเนี่ยเอามามาเป็นคำถามรอบต่อไป เพื่อที่ทำให้การนิยามปัญหาเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นอย่างตัวอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ในครั้งนี้ก็เป็นการ พูดถึงการระบุปัญหา แล้วก็ขั้นตอนของการระบุปัญหานะครับ ก็ขอขอจบ ในเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ